เครื่องหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะ นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ดำนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอีกแล้วนะครับวันนี้ส้มแบ้มีรถเข้ามาใหม่นะครับจะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะได้แคปนะครับผ่อนถูกๆผ่อนไม่ถึง ห้าพัน แนะนำคันนี้เด้อเป็น Nissan Navara NP สามร้อย สองจุดห้า นะครับ เครื่อง สองจุดห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ได้พี่น้องเอ๋ยนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะครับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง งวด รถสวยนะครับรถสวยมากๆเลยสีเทาคันนี้สีไม่มีตำหนิ ไม่มีลักยิ้มไม่มีรอยขนแมวนะครับ อ่าคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้แจ้งย้ายมาเป็นจังหวัดสกลนครรถ นะครับรถสวยๆจอดอยู่อำเภอพังโคนเด้อพี่น้องเอ๋ย นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด โทรเข้ามาสอบถามกันได้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย เจ็ดสิบสอง งวดใช้เงินดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อ่านี่ด้านในเนาะส่วน ด้านหน้านะครับรายละเอียดเนาะความสวยมีอะไรมั่งนะครับรถอย่างนี้นะครับไฟตาเดิมๆทั้งสองด้านนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ กระจังหน้าโลโก้นิสสันเห็นเด่นชัดนะครับสวยงาม ฝากระโปรงเดิมบางๆหวานๆเจี๊ยบๆเลยนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับหนึ่งทพเท่าใบไม้เจ็ดสองสามเจ็ดกรุงเทพมหานครรถจอดอยู่จังหวัดสกลนครนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปดโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนเด้อ นะครับแม็กเดิมจากโรงงานนะครับจากโชว์รูมกันเลยนะครับยางดีสี่เส้นใส่ยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับดอกยางใช้กันยาวๆนะครับ แม็กเดิมแต่เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ยาง Bridgestone ด้วยนะครับ ซุ้มล้อด้านหน้าสะอาดสะอ้านดีนะครับโช้คดีแหนบดี รถเดิมๆบางๆ ฟิล์มติดมาให้ใหม่กระจกหน้าดีสวยๆป้ายภาษี ต่อมาให้เรียบร้อยปีหกแปดใช้กันถึงปีหน้านะครับ โอ้ยงามแท้นะครับงามแท้ปลำปลาเหลือพี่น้องเอ๋ย สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะครับ วี จี เอส Turbo คันนี้โคตรสวยเลย นะครับแคปเปิดได้ด้วยนะครับนี่ อ่า สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทแคปเปิดได้ นะครับผ่อน สี่พันแปดร้อย นะครับ ประตูไม่ช้ำไม่เยอะไม่ย้อยนะครับ อ่าแคปเปิดได้นี่กว้างขวางขึ้นง่ายลงง่ายสบายนะครับ อ่าพวกนี้ไม่เคยขยับเลยนะครับนี่น็อตพวกนี้นะ นะครับเบาะแคปหนาๆนะครับ อ่า หลังคาสะอาดสะอ้านดีนะครับเราซักฟอกมาให้ใหม่ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับไม่ใช่เบาะผ้าเด้อ นะครับ เราหุ้มเบาะเป็นเบาะหนังมา พวกนี้นะครับนี่สวย นะครับ นี่เกพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับรถคันนี้จดทะเบียนวันที่เจ็ดกันยาสองห้าห้าแปดนะครับ เครื่อง สองจุดห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับอยู่ที่ลำดับที่สามนะครับคันนี้นะครับ อ่ารถสวยนะครับ เม็ดโอเม็ดอาร์คเป็นยังไงอยู่ครบไหมทุกเม็ดโอ้ อยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆเลยหน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักนะครับคันนี้ นะครับการันตีได้นะครับนี่ อ่าขึ้นง่ายลงง่ายสบายผ่อนถูกๆ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่รถเดิมๆบางๆ Nissan Navara คันนี้นะครับนี่โคตรสวย นี่ฟังเสียงได้นี่ บางๆหวานเจี๊ยบเลย ชัดซีสวยนะครับนี่ชัดซีเดิมนะครับไม่เว้าไม่แหว่งไม่มีรอยเชื่อมรอยปะรอยปุนะครับ liner มีให้นะครับนี่กระบะ liner มีให้ นะครับไฟท้ายดีนะครับทั้งสองด้านสวยๆ เอ็น พี สามร้อย Navara คันนี้นะครับนี่กันชนท้ายมีให้ด้วยนะครับนี่ นี่แจ๋วเลยท้ายตูดเป็ด ทึบเปิดง่าย นะครับ พวกนี้สวยนะครับนี่ร่องกระบะสวยไม่ผุ คันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักเด้อนะครับร่องกระบะยังสวยอยู่นะครับนี่ นะครับ สวยนะครับคันนี้ ดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง งวด นะครับ ยางอะไหล่มีให้หนึ่งเส้นนะครับโช้คดีแหนบดี นะครับชัดซีสวย พื้นกระบะไม่ผุ นะครับ อ่า ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายน้ำมันเครื่องใส่ให้หมดเรียบร้อย นะครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยคนแมว โอ้งามแท้ นะครับ งามมิหลีพี่น้องเอ๋ย นะครับ นี่ นะครับ สวยนะครับคันนี้สีเทาคันนี้นะครับ ประตูก็ไม่ช้ำนะครับนี่ สวยงาม นะครับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ นะครับเพจพวกนี้อยู่ครบนะครับนี่ของเดิมนะครับนี่ นะครับ ของเดิม อ่าเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์นะครับ ชึบ นะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะครับพวงมาลัยสามก้าน ไม่แตกไม่ลอกเด้อนะครับสวย เกียร์หก speed นะครับเกียร์หก speed นะครับ เบรกมือใช้ได้เครื่องเสียงโอเคใช้ได้ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายทีเดียวติดเลย ชึ่มเลยนะครับ ม่านวัดใช้ได้หมดนะครับ แอร์นะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ เย็นนะครับหนาว นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดเด้อนะครับ อ่าราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะครับ อ่าสวยมากๆเลย นะครับ กระจกไฟฟ้านี่ใช้ได้หมดนะครับนี่ อ่าแจมเงาวับนะครับ สองด้านนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงครับห้องเครื่องของ Nissan Navara NP สามร้อย คันนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับนี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ คิว ซี Mark สียังอยู่ครบทุกเม็ดนะครับแบตเตอรี่เราใส่ให้ใหม่นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่แผ่นกันความร้อนยังอยู่ของเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะครับ รูวงรูวงรีวงเนี่ยพวกนี้อยู่นะนี่ นะครับ นะครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มเดินเบาดีพี่น้องเอ๋ยนะครับเสียง ดีมากๆเลยนะครับคันนี้ มา ดู น้ำมันเครื่องหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะ นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ดำนะครับ เราทดสอบวิ่งแล้วนะครับ ก่อนที่จะเอารถเข้ามานะครับเราเช็คทุกจุดพร้อมใช้งานนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย นะครับเจ็ดสิบสองงวดใช้เงินดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปดโทรเข้ามาสอบถามกันเด้อนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Nissan Navara NP สามร้อย คันนี้นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทใช้เงินดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย รถจอดอยู่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเต็นท์สมพงษ์รถบ้านนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างให้โทรมาก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้สุดแบกก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ